ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Zone วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกและรีวิวอย่างละเอียดหนึ่งในรถกระบะที่เป็นไอคอนระดับโลกอย่าง สองพันยี่สิบหก Ford F หนึ่งห้าศูนย์ รุ่นล่าสุดนี้ยังคงสานต่อเอกลักษณ์ของ Ford ในการผสมผสานความแข็งแกร่งนวัตกรรม และการใช้งานในชีวิตประจำวันพร้อมการอัปเกรดที่สำคัญ ซึ่งทำให้มันแข่งขันได้ดียิ่งขึ้นในตลาดรถกระบะยุคใหม่ เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบหก Ford F หนึ่งห้าศูนย์ มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดันแต่ยังคงความหรูหราในเวลาเดียวกันด้านหน้ารถถูกปรับดีไซน์ใหม่ด้วยกระจังหน้าที่ดูแข็งแกร่งและดุดันมากขึ้นแตกต่างกันไปตามแต่ละรุ่นย่อยจับคู่กับไฟหน้าเลดที่คมชัดขึ้นช่วยเพิ่มทั้งทัศนวิสัยและภาพลักษณ์บนท้องถนนไฟส่องสว่างเวลากลางวันช่วยสร้างเอกลักษณ์ที่ทันสมัยโดยเฉพาะในเวลากลางคืนฝากระโปรงหน้าที่มีมิติและเส้นสายตัวถังที่ชัดเจนช่วยเสริมบุคลิกที่แข็งแรงบึกบึนเส้นขอบกระจกที่ยกสูงเพิ่มความรู้สึกทรงพลังและโดดเด่น Ford ยังคงใช้โครงสร้างตัวถังอลูมิเนียมอัลลอยเกรดสูงแบบเดียวกับที่ใช้ในทางทหาร ซึ่งช่วยลดน้ำหนักตัวรถโดยไม่ลดทอนความทนทานด้านท้ายยังคงเป็นจุดเด่นด้านการใช้งานด้วยฝาท้ายที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดมีบันไดในตัวพื้นที่ทำงานและช่องเก็บของอเนกประสงค์เหมาะทั้งสำหรับไซต์งานและกิจกรรมกลางแจ้งโดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกผสานความลุยและความทันสมัยได้อย่างลงตัวตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการใช้งานไลฟ์สไตล์ ภายใต้ฝากระโปรง สองพันยี่สิบหก Ford F หนึ่งห้าศูนย์ มีตัวเลือกขุมพลังที่หลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันตั้งแต่เครื่องยนต์ วี หก ที่เน้นความประหยัดเครื่องยนต์ วี แปด ที่ทรงพลังไปจนถึงระบบไฮบริดขั้นสูงเครื่องยนต์ทั้งหมดให้การเร่งที่หนักแน่นและมั่นใจบนทางหลวงไม่ว่าจะขับขี่แบบไม่บรรทุกหรือใช้ลากจูงอุปกรณ์หนักรุ่นไฮบริดโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยแรงบิดที่มาในรอบต่ำช่วยให้การลากและบรรทุกทำได้อย่างง่ายดายพร้อมทั้งช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นระบบเกียร์ทำงานนุ่มนวลและปรับการเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างชาญฉลาดตามสภาพการขับขี่ รุ่นที่เน้นการขับออฟโรดจะได้รับระบบช่วงล่างที่อัปเกรดแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ทำให้ F หนึ่งห้าศูนย์ สามารถลุยเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่และมีกำลังสูงแต่การขับขี่ทางไกลยังคงให้ความมั่นคงและนุ่มสบายทำให้เหมาะทั้งการใช้งานประจำวันและงานหนักในทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Ford F หนึ่งห้าศูนย์ ให้ความรู้สึกหรูหราขึ้นและเน้นเทคโนโลยีมากกว่าที่เคยการจัดวางภายในเรียบง่ายและเน้นผู้ขับขี่วัสดุคุณภาพสูงถูกนำมาใช้ทั้งบนแผงหน้าปัดประตูและพื้นที่นั่งขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยคุณจะพบฟีเจอร์ต่างๆเช่นเบาะหนังเบาะปรับความร้อนและระบายอากาศและที่นั่งปรับตำแหน่งได้ซึ่งให้ความสบายสูงสุดแม้เดินทางไกลหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ ตอบสนองไวและใช้งานง่ายรองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทางในตัว มาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจน และปรับแต่งได้ตามต้องการความสะดวกสบายถือเป็นจุดเด่นสำคัญด้วยช่องเก็บของอเนกประสงค์เบาะหลังพับเรียบ และฟีเจอร์รองรับการทำงานเช่นจุดชาร์จไฟภายในรถระบบความปลอดภัย และระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงมีให้ทั้งแบบมาตรฐานและตัวเลือกเสริมรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุม รถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดบอด และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติทั้งหมดถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความมั่นใจขณะขับขี่ สำหรับเรื่องราคา สองพันยี่สิบหก Ford F หนึ่งห้าศูนย์ มีช่วงราคาที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์รุ่นย่อยและการปรับแต่งต่างๆ รุ่นเริ่มต้นมีราคาที่แข่งขันได้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะทำงานที่เชื่อถือได้และใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ เมื่อขยับไปยังรุ่นสูงขึ้นราคาก็จะเพิ่มตามเทคโนโลยีฟีเจอร์ความหรูหราและสมรรถนะที่อัปเกรดรุ่นท็อปอาจมีราคาสูงแต่ก็ให้ความสะดวกสบายพลังและเทคโนโลยีที่เทียบได้กับรถ เอส ยู วี หรูหลายรุ่นด้วยความอเนกประสงค์มูลค่าการขายต่อและชื่อเสียงด้านความทนทาน สองพันยี่สิบหก Ford F หนึ่งห้าศูนย์ ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในตลาดรถกระบะขนาดใหญ่ โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Ford F หนึ่งห้าศูนย์ ยังคงสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถกระบะยุคใหม่ผสมผสานสมรรถนะอันทรงพลังเทคโนโลยีทันสมัย และความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวันไว้ในแพ็กเกจเดียวที่ครบเครื่องและน่าใช้ที่สุด